พระอัจฉริยภาพด้านการทหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยด้านอากาศยานและการบินมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทหารดันทรูน แคนเบอร์รา ออสเตรเลีย และด้านการบินเป็นพิเศษ จนได้รับการขนานนามว่ากษัตริย์นักบิน โดยเฉพาะเครื่องบินพาณิชย์ในตำแหน่งนักบินที่หนึ่ง พระองค์ทรงพระปรีชาชาญในวิทยาการด้านการบิน ทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงเข้าร่วมการแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศ ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศ ชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และทรงชนะเลิศการแข่งขันเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศ และผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ ทรงผ่านการฝึกบินด้วยเครื่องบินใบพัดแบบมาร์เก็ตตี้ของฝูงขั้นปลาย โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ และทรงฝึกบินด้วยเครื่องบินไอพ่นแบบ ที สามสิบสาม และหลักสูตรนักบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงกับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ของกองบินหนึ่ง ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง ทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรการบินในฐานะนักบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และทรงผ่านการตรวจสอบจากการขนส่งทางอากาศ ทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรกัปตัน จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งนักบินที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่งอย่างดีเยี่ยมสม่ำเสมอ รวมชั่วโมงบิน สามพัน ชั่วโมง